แม่เจ้าโว้ยยิปซีคีรติ โชว์แซ่บไม่แผ่ว นุ่งบิกินี่แหวกข้าง อวดหุ่นสับสับกระแทกใจ เรียกว่าทำเอาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ใจสั่นรัวๆต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวสวยอย่างยิปซีคีรติ หลังก่อนหน้านี้ออกมาอวดความแซ่บกับชุดบิกินี่สีดำ เผยให้เห็นหุ่น fit firm LS แบบสับๆ นอนอาบแดดชิลๆ กับทริปพักผ่อนที่ประเทศออสเตรเลีย ล่าสุดสาวยิปซีขอแซบไม่มีแผ่ว ออกมาปล่อยช็อตเด็ดกับชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีเขียว แหวกข้าง อวดรูปร่างสุดปัง อก เอว สะโพก มาเต็มพิกัด เดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติ เผยให้เห็นบั้นท้ายเด้งๆสุดเซ็กซี่ ที่มาพร้อมท่าโพสแซ่บเกินต้าน งานนี้ไม่รู้ว่าแดดออสเตรเลียหรือยิปซีที่ร้อนแรงกว่ากันนะคะ ท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนๆ รวมถึงชาวเน็ต แห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กับความแซ่บของสาวยิปซีกันอย่างไฟลุกเลยทีเดียวค่ะ